สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเห็ดนะคะ เห็ดกำลังจับเม็ดค่ะ ตอนนี้เรามีโรงเรือนอยู่2โรงนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นกองเตี้ยแต่จะเลิกทำแล้วกองเตี้ยตรงนู้น แล้วก็โรงเรือนที่1โรงเรือนที่2โรงเรือนที่1ตรงนี้ โรงเรือนที่1กำลังใหญ่ จับเม็ดกำลังโต นี่แล้วเราเข้าไปเลยนะคะ นี่กำลัง โตกำลังจับเม็ด เขากำลังจับเม็ดทุกแผงเลยค่ะ โอ้ไม่เจ้า สวยงามค่ะกำลังจับเม็ดนี่อันนี้แผงล่างสุด รู้สึกว่าแผงเขาจะแอ่นลง กำลังใหญ่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายคลิปเก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดในแผงแล้วเรามาดูแผงฝั่งนี้บ้าง ว้าวฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลย อุ้ยตื่นเต้น ดูชั้นนี้เขามาแบบ กำลังใหญ่แล้วก็กำลังเล็ก วีดอกเล็กอะ มันเป็นกากดินผสมอันนี้มันเป็น กากดินผสมกับ กาก อะไรกากแป้งเป็นกากดินผสมกับกากแป้ง เพราะว่าช่วงนี้เราหากากล่างไม่ได้ ว้าว ในชั้นล่างสุด ไปดูชั้น3โอ้ แล้วก็ชั้นบนแอนค่ะแอน ว้าว โอ้ เยอะมากเลยพรุ่งนี้อาจจะได้เก็บเป็นบางส่วนเนาะ ดอกไหนใหญ่ๆใหญ่ประมาณพวกนี้ใหญ่ประมาณดอกเนี้ยพรุ่งนี้ก็จะได้เก็บ นี่กำลังจับเม็ดขาวกรุ ใหญ่เดินดีมาก รังแผงด้านบนยังมีเส้นใยอยู่ เดินดีมาก ยังไม่ยอมยุบที่จะเป็นดอก สำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเก็บเห็ด โลงนี้จ้ะ โอ้ด้านข้าง โอ้ยมันเป็นด้านข้างแบบ slope ลงอะโอ้